เบาะแสสุดท้ายที่พ่อได้จากเพื่อน คือน้องเก๋จะขอติดรถคนรู้จักเข้ากรุงเทพ
ก็บอกว่า เอ้ย ไปให้การให้ให้การให้แหน่ว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดแหน่ แม่นบ่ล่ะ ที่เขารู้จักว่าไปส่งหั้นนะ เขาก็บอกว่าครับครับครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไอ้สถานีตำรวจ พอตอนไปถึงแล้ว พอโทรหาเขาว่าไปถึงพ่อมาถึงแล้วเด้อ เขาก็บ่รับโทรศัพท์ เออ เขาก็ปิดเสียงบ่รับโทรศัพท์พ่อเลยบาดนี้ พ่อก็หมดปัญญาบาดนี้จักสิไปพึ่งไผ
เพื่อนคนนี้เป็นใคร
เพื่อนที่เขาเรียนด้วยกันที่มสามอยู่คูคูเมือง
อยู่บุรีรัมย์
ครับ
เป็นเพื่อนสมัยมัธยม
ครับ
แต่เขาบอกพ่อว่าเขาเนี่ยมาส่งพี่เก๋
เออ
มาขึ้นรถมากรุงเทพ
ใช่
แต่ว่าพอพ่อบอกว่าไปให้ปากคำให้หน่อยเขาไม่มา
ไม่มา
พ่อรู้จักเขาไหม
ไม่ไม่ไม่รู้จัก
บ่รู้จักเลย
บ่บ่รู้จัก แค่คุยกันในโทรศัพท์ บัดนี้พ่อเลยกลับไปกรุงเทพใหม่ไปนอนคิด เลยเลยโทรรับอีก ก็เลยว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่ไปให้การให้พ่อแหน่เขาบอกว่าผมลืมโทรศัพท์ไว้ในห้อง
อืม
แต่ว่าผมออกไปข้างนอกไปเฮ็ดงาน ก็เลยว่า เออ วันพรุ่งนี้ ไปไอ้โรงพักแหลมฉบังแหน่เด้อไปให้การแหน่คือ มันสิเป็นจั่งใดหั้นนะพ่อก็อยากรู้คือกันว่าตอนไปส่งมันเป็นจั่งใด
อืมตอนนั้นพ่อแจ้งความคนหายแล้ว
เออ แจ้งแล้วไปแจ้งแล้วไปให้การไปให้การที่สองอีกถ้าเขาก็บ่รับอีกไปถึงนั่น
อืม
พ่อก็เมื่อยจักสิเฮ็ดจั่งใดดีบาดนี้คือความหวังอยู่กับเขาสิไขไขปริศนาคาใจพ่อนี่นะคือเขาคนเดียวที่เป็นคนไปส่งนี่นะได้ยินข่าวว่าเขามีแฟนอยู่ลาดกระบังพ่อก็ตามมาอีกลาดกระบังอีก
แปล ใจ อือฮึ
มาตาม เขาก็บอกว่าเขาบ่รู้พ่อก็บ่เชื่อให้ขอไปบ้านแหน่ขอไปดูบ้านแหน่ย้าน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 เขาเอาซ่อนไว้นะ เขาก็บอกว่าเขาบ่รู้เขาคือว่าเขาเลิกคบกันมาโดนแล้วเขาบอกงี้